เอ่อสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Crypto News นะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกสถานการณ์เหรียญ BNB หรือ Binance Coin กันค่ะ ว่าเอ๊ะท่ามกลางสัญญาณหลาย ๆ อย่างที่ดูขัดแย้งกันเนี่ย ทั้งข้อมูลตลาดปัญหาเทคนิคแล้วก็ข่าวต่างๆเอ่อมันยังไปต่อไหวแค่ไหนกันแน่ เรามีข้อมูลจากทั้งตลาดซื้อขายจริงเลยนะคะ แล้วก็ตลาดอนุพันธ์ แล้วก็มีมุมมองจากนักวิเคราะห์ด้วยค่ะ มาดูสถานะล่าสุดกันก่อนนะคะ BNB ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ พันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ค่ะ ลดลงนิดหน่อยประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังอยู่อันดับ สี่ ของโลกนะคะ มูลค่าตลาดก็ราวๆ ร้อยหกสิบสี่ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ กราฟรวมๆยังเป็นขาขึ้นอยู่ค่ะ แต่ว่า เอ๊ะ มันเริ่มมีสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างเหมือนกัน คำถามคือไอ้สัญญาณที่มันดูขัดขัดๆกันเนี่ย มันบอกอะไรเรากันแน่คะ โอเค งั้นเรามาลองแกะดูกันค่ะ ประเด็นแรกที่น่าสนใจเลยคือเรื่องโครงสร้างตลาดที่มันดูสวนทางกันนะคะ ข้อมูล Spot ซี วี ดี หรือแบบแรงซื้อขายจริง ๆ เนี่ย
ครับ
ตัวเลขมันเพิ่มขึ้นจากประมาณ สองจุดสามสี่ พันล้านเป็น สามจุดสาม พันล้านดอลลาร์เลย อันนี้คือมีคนเอาเงินสดๆ มาซื้อ BNB เพิ่มขึ้นจริง ๆ ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ คือถ้าดู Spot ซี วี ดี เนี่ย มันเหมือนยอดเงินจริง ๆ ที่ไหลเข้ามาซื้อเหรียญ BNB เก็บไว้นะครับ แต่ว่าเอ่อที่มันน่าสนใจกว่านั้นคือข้อมูลฝั่ง Future ซี วี ดี หรือตลาดอนุพันธ์นะครับ ที่คนเข้ามาเทรดสัญญาล่วงหน้ากัน ตัวเลขฝั่งนี้มันกลับร่วงลงต่อเนื่องเลย จากติดลบ สี่สิบเอ็ด พันล้าน ไปเป็นติดลบ สี่สิบห้าจุดแปด พันล้าน มันเหมือนกับว่าคนในตลาดฟิวเจอร์สอาจจะมองว่าเอ๊ะ ระยะสั้นราคามันอาจจะลงหรือเปล่า หรือไม่ก็กำลังปิดสถานะกันอยู่ อาจจะทำกำไรหรือว่าป้องกันความเสี่ยง อันนี้ก็เป็นไปได้ครับ แล้วก็ที่มาย้ำภาพนี้อีกอย่างคือ Open Interest ครับ หรือว่าจำนวนสัญญาฟิวเจอร์สทั้งหมดที่ยังเปิดค้างอยู่นะครับ มันลดลงไปถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะ ในสัปดาห์เดียว อันนี้แสดงว่าคนปิดสัญญาฟิวเจอร์สไปเยอะมากจริง ๆ ครับ
โห ฟังดูเหมือนคนละทิศละทางเลยนะคะ คือฝั่งซื้อเก็บระยะยาวเหมือนจะยังโอเค แต่ฝั่งเทรดระยะสั้นนี่ดูไม่ค่อยดีเลย หรือมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้นไหมคะ
นั่นแหละครับคือประเด็นสำคัญเลย มีมุมมองจากนักวิเคราะห์ของ CryptoQuant นะครับ เขามองว่าเอ่อมันอาจจะเป็นภาพที่นักลงทุนรายย่อย ทยอยซื้อสะสมในตลาดสปอต แต่ว่ารายใหญ่หรือพวกสถาบันเนี่ยอาจจะกำลัง hedge ความเสี่ยง หรือเทขายทำกำไรระยะสั้นในตลาดฟิวเจอร์สอยู่ หรืออีกมุมหนึ่งก็อาจจะเป็นการที่นักลงทุนหมุนเงินจากฟิวเจอร์สกลับมาที่สปอตหลังจากที่ตลาดอาจจะโดนล้างพอร์ตหนักๆ ไปก่อนหน้านี้ก็ได้ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจคือความแตกต่างตรงนี้มันส่งสัญญาณถึงความไม่แน่นอนในระยะสั้นได้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ นอกเหนือเรื่องตลาดที่ดูเแปลก ๆ แล้วเนี่ย เหมือนจะมีเรื่องทางเทคนิคเข้ามากดดัน BNB ด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่าช่วง Black Friday Crash ที่ผ่านมา Binance ก็เจอปัญหาเหมือนกัน
ใช่ครับ มีเหตุการณ์ที่ U S D E ซึ่งเป็น stablecoin ตัวหนึ่งของเขานะครับ มันเกิดหลุด peg ไปชั่วขณะ คือราคาไม่เท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์ แล้วก็มีเรื่องราคา WBETH กับ B N S O L ที่แสดงผลผิดพลาดไป ซึ่งอันนี้มันเกี่ยวกับระบบ Oracle หรือตัวที่ป้อนข้อมูลราคาเข้าสู่ระบบนะครับ เพราะระบบ Oracle ที่มันผิดพลาดเนี่ย ถึงแม้จะแค่แป๊บเดียว มันอาจจะทำให้คนซื้อขายได้ราคาที่ผิดพลาดไป หรืออาจจะไปกระตุ้นให้ระบบพวก liquidation อัตโนมัติทำงานผิดพลาดได้ อย่างที่คุณ Alexander Currier จาก ซี อี เอ็กซ์ ดอท ไอ โอ เขาให้ความเห็นไว้นะครับ คือความน่าเชื่อถือหรือ trust เนี่ย มันสำคัญที่สุด ถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ซ้ำๆ นักลงทุนก็อาจจะเริ่มกังวลเรื่องเสถียรภาพของระบบได้ โดยเฉพาะช่วงที่ตลาดผันผวนสูงๆ ครับ
เข้าใจเลยค่ะ แปลว่า แม้ปัญหาจะดูเล็กน้อยแต่มันกระทบความเชื่อมั่นได้เยอะกว่าที่คิดนะคะ แต่ว่าท่ามกลางเรื่องที่น่ากังวลเนี่ย ก็เหมือนจะมีข่าวดีเข้ามาแทรกเหมือนกันนะคะ ล่าสุดเห็นว่า Coinbase ที่เป็นคู่แข่งรายใหญ่เลย ประกาศว่าจะเพิ่ม BNB เข้าไปใน listing roadmap ของเขาแล้วเหรอคะ
ซึ่งเป็น Exchange ใหญ่ระดับโลก จะ list BNB เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการรับรองโดยปริยายว่า เออ เหรียญนี้มันมีมูลค่าทางเศรษฐกิจนะ ได้รับการยอมรับในวงกว้างจริง ๆ มันแสดงให้เห็นท่าทีที่เปิดกว้างมากขึ้นของ Coinbase ต่อเหรียญจาก Ecosystem อื่น ๆ ด้วย แล้วก็เป็นการช่วยขยายการยอมรับ BNB ออกไปนอก Ecosystem ของ Binance เองด้วยครับ
อ๋อ เหมือนได้ตราประทับรับรองจากคู่แข่งไกลๆเลยนะคะแบบนี้
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ มันช่วยเสริมความชอบธรรม และก็ความน่าเชื่อถือให้ BNB ในภาพรวมของตลาดคริปโตได้ดีเลยทีเดียว
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพรวมมากขึ้นแล้วนะคะ ถ้าให้สรุปจากสัญญาณต่างๆ โดยเฉพาะฝั่งฟิวเจอร์ที่ลดลงเนี่ย มันอาจจะบอกได้ไหมคะว่า BNB อาจจะมีโอกาสพักฐานหรือเจอแรงขายระยะสั้นได้
มีความเป็นไปได้ครับ คือสัญญาณระยะสั้นจากฝั่งฟิวเจอร์สเนี่ย มันดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่จริง ๆ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ โครงสร้างฝั่ง spot ที่ยังดูแข็งแกร่งอยู่เนี่ย มันก็บ่งชี้ว่าเอ่อนักลงทุนระยะยาวหรือที่เรียกว่าสาย HODL เนี่ย เขาอาจจะยังเชื่อมั่นในพื้นฐานแล้วก็อนาคตของ BNB อยู่นะครับ คือไม่ได้ตื่นตระหนกตามสัญญาณระยะสั้นไปซะหมด ปัจจัยที่ต้องจับตาดูใกล้ชิดต่อจากนี้ก็คงเป็นเรื่องเออการฟื้นตัวของ Bitcoin ว่าจะช่วยดึงตลาดโดยรวมขึ้นได้ไหม แล้วก็เม็ดเงินจากนักลงทุนสถาบันจะกลับเข้ามาเมื่อไหร่ แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ Binance จะจัดการกับปัญหาทางเทคนิคที่เกิดขึ้นเนี่ยได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพแค่ไหน เพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับมาครับ
มาเรามาสรุปประเด็นสำคัญของวันนี้กันหน่อยนะคะ ข้อแรกเลยภาพรวมของ BNB เนี่ยในระยะยาวยังดูดีอยู่ค่ะ แต่ว่าสัญญาณจากฝั่งฟิวเจอร์สก็กำลังเตือนให้ระวังแรงขายหรือการพักฐานในระยะสั้น ข้อ สอง ความน่าเชื่อถือทางเทคนิคของ Binance เป็นจุดสำคัญที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลย การแก้ไขปัญหาที่รวดเร็วและโปร่งใส จะช่วยรักษาความมั่นใจของนักลงทุนได้ค่ะ และข้อ สาม การที่ Coinbase เตรียมที่จะ list BNB เนี่ยถือเป็นข่าวดีนะคะ เป็นปัจจัยบวกที่ช่วยเพิ่มการยอมรับ แล้วก็เสริมความแข็งแกร่งให้ BNB นอกบ้านของตัวเองได้ค่ะ
ครับ แล้วก็มีข้อคิดที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งนะครับ คือไอ้การต่อสู้กันระหว่างแรงซื้อในตลาดสปอตที่ยังดูดีอยู่เนี่ย กับแรงขายหรือความกังวลในตลาดฟิวเจอร์สที่เราเห็นได้ชัดเจน มันจะคลี่คลายไปทางไหน การเปลี่ยนแปลงของความแตกต่างตรงนี้แหละครับ ที่น่าจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะบอกทิศทางราคา BNB ต่อไปได้ในระยะกลางนี้ครับ
ค่ะ ถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสาร ข้อมูลเชิงลึกในโลกคริปโตกันค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ